กลุ่มเม หัวหน้ากลุ่มก็คือเมการิมาบะ นักรบระดับกลางของกุรุกิ มีหัวเข็มขัดเป็นสีเงินเข้ม เมื่อเทียบกับกลุ่มซู กลุ่มเมเป็นกลุ่มที่มีบุคลิกสงบเสงี่ยม ในการแข่งขันจะไม่ใช้อาวุธที่มาจากเครื่องประดับ ยกเว้นเมการิมาบะ แต่ใช้ความสามารถพิเศษของตัวเอง ถนัดการล่าเหยื่อด้วยการสร้างเกมแบบต่อเนื่อง กฎเกมเกเกรุของกลุ่มเมจำนวนการสังหารและการจำกัดเวลาจะถูกกำหนดโดยผู้เล่นเอง ผู้เล่นอาจระบุวิธีการฆ่า สถานที่หรือไม่ก็ได้ การสังหารจะถูกนับโดยผู้เล่นเอง ผู้เล่นจะต้องรายงานความคืบหน้าของเกเกรุให้กับบารุบะทราบ แม้ว่าบารุบะเองจะติดต่อพวกเขาเพื่อเรื่องนั้นก็ตาม ผู้เล่นที่ไม่ทำเช่นนั้นจะถือว่าสละสิทธิ์เกเกรุ เมบาจิซุบะ สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุประเภทได้หมายเลข 14 มีร่างปีศาจที่มีลักษณะเป็นผึ้ง มีความสามารถในการบินเร็ว ถนัดการโจมตีเหยื่อจากบนฟ้า โดยการยิงเข็มพิษอย่างแม่นยำ จำเป็นต้องสังหาร 121 คน ไม่ทราบกำหนดเวลา เมกิกากิ สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุประเภทได้หมายเลข 21 มีร่างปีศาจที่มีลักษณะเป็นปลาหมึก ซึ่งจะโจมตีด้วยการพ่นระเบิดเหลวคล้ายหมึก ซึ่งมีคุณสมบัติเหมือนกับระเบิดมือ ที่จะระเบิดทันทีเมื่อสัมผัสถูกตัว ร่างกายของเขามีความยืดหยุ่นสูง ต้องการสังหาร 162 คน ไม่ทราบกำหนดเวลา เมบิรันกิ สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุประเภทได้หมายเลข 23 มีร่างปีศาจที่มีลักษณะเป็นปลาปิรันย่า มีครีบและเขี้ยวอันคมกริบเป็นอาวุธ ชอบกินเลือดเป็นชีวิตจิตใจ ชอบสังหารผู้คนที่อยู่บนเรือ ต้องสังหาร 180 คนใน 2 วัน เมเกลิโดกิ สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุประเภทได้หมายเลข 24 มีร่างปีศาจที่มีลักษณะเป็นปูเสฉวน ชื่นชอบเทคโนโลยีของมนุษย์ โดยเฉพาะรถ แม้จะมีอาวุธติดตัว แต่ก็ชอบใช้รถบรรทุกในการสังหารผู้คน ถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากไม่รายงานความคืบหน้าเกเกรุกับบารุบะ เมกาโดราดะ สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุประเภทได้หมายเลข 25 มีร่างปีศาจที่มีลักษณะเป็นเสือ มีโซ่และสนับมือเป็นอาวุธเขาถูกบารุบะเรียกตัวมาเพื่อสังหาร 72 คนภายใน 6 ชั่วโมง เมกิโนกาเดะ สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุประเภทได้หมายเลข 26 มีร่างปีศาจที่มีลักษณะเป็นเห็ดซึ่งมีพลังคือพิษร้ายที่ปล่อยออกจากปาก หากมนุษย์โดนเข้าจะเป็นอันตรายถึงชีวิต ซึ่งยูสเกะก็ถูกพิษของเขาจนมีสภาพโคม่าและเกือบจะเสียชีวิตจำเป็นต้องสังหาร 144 คนไม่ทราบกำหนดเวลา เมการุเมเระ สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุประเภทได้หมายเลข 31 มีร่างปีศาจที่มีลักษณะเป็นกิ้งก่าคาเมเลียน มีความสามารถเปลี่ยนสีให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม จนเหมือนกับล่องหนหายตัวได้ เมการิมาบะ สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุประเภทได้หมายเลข 36 กลุ่ม B หมายเลข 6 มีร่างปีศาจที่มีลักษณะเป็นตั๊กแตนตำข้าว มีอาวุธเป็นเคียวสองปลาย ซึ่งเป็นปีศาจกลุ่มเมเพียงตนเดียวที่ใช้อาวุธจากเครื่องประดับได้ และสังหารอย่างรวดเร็ว การิมะมีความต้องการจะเลื่อนขั้นเป็นกลุ่มโก ต้องการสังหาร 288 คนใน 18 ชั่วโมง